เมื่อไม่นานมานี้ครับลาวได้จัดพิธีการเนื่องในการติดตั้งกังหันลมอันแรกของโครงการพลังงานลมม่อนสูงขนาด หกร้อย เมกะวัตต์ ซึ่งจัดเป็นโครงการพลังงานลมลำดับแรกของลาวในแขวงเซกองทางตอนใต้ โดยรายงานระบุว่าฟาร์มกังหันลมแห่งนี้จะประกอบไปด้วยกังหันลมจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม อัน ซึ่งคาดว่าจะติดตั้งบนพื้นที่ หนึ่งพัน เฮกตาร์ ครอบคลุมหมู่บ้านท้องถิ่น ยี่สิบห้า แห่งกังหันลมส่วนหนึ่งจะถูกติดตั้งในอำเภอดักจึง หนึ่งร้อยสิบ อัน และอำเภอสนามไซ ยี่สิบสาม อัน ซึ่งตั้งอยู่ที่แขวงเซกองและแขวงอัตตปือตามลำดับ โดยไฟฟ้าที่ผลิตได้จะถูกส่งจำหน่ายแก่เวียดนาม ภายใต้สัญญาระยะยาว ยี่สิบห้า ปี รายงานระบุครับว่าท่านสอนไซ ศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีลาวได้กดปุ่มเปิดกังหันลมอันแรกอย่างเป็นทางการ และตีฆ้องเป็นสัญญาณแสดงความก้าวหน้าของโครงการพลังงานลมแห่งนี้ ท่านณัฐ หุตานุวัฒน์ กรรมการผู้จัดการบริษัทม่อนสูงวินพาวเวอร์จำกัด ผู้พัฒนาโครงการพลังงานลมแห่งนี้ เผยครับว่ากังหันลมแต่ละอันจะตั้งบนฐานกว้าง ยี่สิบสอง เมตร และลึก สามสิบห้า เมตร ซึ่งมีความมั่นคงและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ธนัทได้กล่าวต่อครับว่ากังหันลมมีเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมตร โดยปัจจุบันโครงการนี้คืบหน้าแล้วร้อยละ สามสิบ คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จและเริ่มต้นผลิตไฟฟ้าภายในปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งนี้ครับการผลิตกังหันลมถูกมองเป็นรากฐานในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ และมีส่วนเสริมสร้างการเติบโตอันแข็งแกร่ง มั่นคงและยั่งยืน ท่านเหล็กไหลศรีวิไลเจ้าแขวงเซกองเผยครับว่าโครงการนี้จะยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่น รวมถึงกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ผ่านการสร้างงาน ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางการขนส่ง และเกื้อหนุนการเข้าถึงพื้นที่เพาะปลูกของหมู่บ้านห่างไกล และเมื่อโครงการนี้เสร็จสิ้นจะช่วยให้เกิดการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ซึ่งจะขยับขยายการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของแขวงเซกอง และกระตุ้นความพยายามขจัดความยากจน โครงการพลังงานลมม่อนสูงเป็นโครงการพลังงานลมที่มีกำลังการผลิตสัญญา หกร้อย เมกะวัตต์ ตั้งอยู่ที่แขวงเซกองและแขวงอัตตปือ และคาดว่าจะส่งออกและจำหน่ายไฟฟ้าให้กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม บริษัทระบุครับว่าหลังจากการก่อสร้างเสร็จโครงการนี้จะเป็นโครงการพลังงานลมแห่งแรกของลาว ซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นโครงการพลังงานใหม่ข้ามพรมแดนแห่งแรกในเอเชีย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวซินหัว